ไม่เป็นไรให้หมามันต้อนมันอย่างนั้นแหละ
ปล่อยไอ้ล่ามโซ่ละ
ตีเอาไปเลี้ยงเปล่า
เอาแล้วจ้าใครมาจับอ่ะ
ไป พี่ไม่เอาไปทางนู้นละหมา เขี่ยผ้าคลุมก่อน เขี่ยผ้าคลุม
อันนี้เจ๊โทรตามมัน
กดอย่างแรงกด
ผม
น่าจะพอ ตัวมันใหญ่นั่นแหละ
มีแต่หนามเลยเนี่ย
ดีนะเราไม่ไปจับคอไว้ทีแรกหนามเต็มเลยอะ
อันตรายนะ
เอาเกี่ยวขึ้น ขึ้นเลย จบแค่นั้นไม่ใช่ปัญหา
ยอมเลยว่ะ ป่า